การเลิกนิสัยที่ไม่ดีเราทำตามนิสัยเดิมๆเพราะต้องการกลับเข้าไปอยู่ในสถานะปกติของเราเราต่างก็มีพื้นฐานของความสงบมีจิตใจละเอียดลึกซึ้งแต่ความคิดในแง่ลบทำให้เราเนี่ยเชื่อและทำตรงกันข้ามหลายคนคิดแง่ลบมากไปมองว่านิสัยที่ไม่ดีของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวเองทำให้มองว่าตัวเองนั้นเป็นคนไม่ดีนิสัยที่ไม่ดีที่เราทำมันไม่ได้บ่งบอกถึงตัวเราจริงๆมันเป็นแค่การตอบสนองความคิดที่ผิดๆที่ผ่านมาเข้ามาในตัวของเราที่ผ่านมาเข้ามาในหัวของเรานิสัยที่ไม่ดีอาจจะเข้ามาครอบงำมีผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของเราแต่นิสัยที่ไม่ดีเนี่ยในมุมใหม่เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเราในการที่จะทิ้งนิสัยไม่ดีเหล่านั้นไปเมื่อเรารู้และเข้าใจว่านิสัยไม่ดีของเราเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงออกชั่วคราวมันไม่ได้เป็นตัวตนของเราจริงๆเราก็จะคิดแง่ลบน้อยลงเปลี่ยนไปคิดบวกและเริ่มเปลี่ยนแปลงการมีสติคือการสังเกตใจและอารมณ์ของเราในขณะนั้นเป็นวิธีที่ได้ผลช่วยเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้มนุษย์เราเนี่ยเรียนรู้โดยการทำสิ่งเดิมเป็นรูปแบบซ้ำๆประกอบไปด้วยชนวนเหตุที่เป็นจุดเริ่มต้นพฤติกรรมที่เราทำและรางวัลที่เราได้รับเราทำทั้ง3อย่างนี้จนกระทั่งติดเป็นนิสัยการฝึกให้มีสติและทำให้เราเกิดความสงสัยทำความเข้าใจความรู้สึกขณะที่เรากำลังจะทำพฤติกรรมที่ไม่ดีการสงสัยจะทำให้เราหยุดทำพฤติกรรมนั้นทำลายรูปแบบเดิมๆและเราสามารถที่จะทำให้เราเกิดนิสัยใหม่ๆนั่นก็คือเรารู้ตัวว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นทำความเข้าใจปล่อยวางและทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสิ่งเร้าสัญญาณเตือนผิดเวลามนุษย์เราเนี่ยมีสมองส่วนที่ วิวัฒนาการมาตอนแรกเริ่มเนี่ยทำงานโดยอาศัยสัญชาตญาณและการเอาตัวรอดทำให้เราเนี่ยทำตามนิสัยเดิมๆเมื่อมีสิ่งเร้าเกิดขึ้นเรามีพลังมีอำนาจมากเพราะสมองเชื่อมโยงพฤติกรรมเข้ากับความจำเป็นในที่เราต้องทำเพื่อความอยู่รอดเช่นอาหารพฤติกรรมหรือนิสัยที่ไม่ดีของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยต้องการรู้สึกดีขึ้นการเลิกนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องยากเพราะเราพยายามฝืนความต้องการของตัวเราเองเราอยากนอนแช่อยู่บนเตียงไม่ยอมลุกเนี่ยเป็นเพราะร่างกายเราต้องการรู้สึกดีต้องการคงอยู่สถานะนั้นไว้นานๆเราอยากกินน้ำอัดลมเพราะว่าต้องการความสดชื่นเรากินอาหารเพื่อต้องการลดความเครียดความคิดและอารมณ์เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการแสดงออกของเรา แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นฝ่ายควบคุมเรา มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี อารมณ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งวัน บางครั้งเราจะพบว่าเรากำลังตกเป็นทาสของความคิดและอารมณ์ของตัวเราเอง ถ้าเราเข้าใจและแยกแยะได้ว่าความคิดเราไม่ใช่ตัวเรา มันจะทำให้เราเนี่ยเลือกได้ว่าจะตอบสนองต่อสิ่งเร้ายังไงต่อไป ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันชวนให้หงุดหงิดหรือไม่พอใจ ขอให้จำไว้ว่าความคิดนั้นน่ะมันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ได้ควบคุมเรา เราสามารถเลือกที่จะทำตามความคิดนั้นหรือไม่ก็ได้ ความคิดเราก็เหมือนกับกล่องรับความเห็น เราอาจจะเปิดอ่านทุกความเห็น แต่เราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่าง เราเลือกได้ สิ่งเร้าที่มันผ่านเข้ามาในหัวเราเนี่ย มันก็เหมือนนาฬิกาหรือเราตั้งให้มันปลุกผิดเวลา ถ้าเราปล่อยให้สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ถึงแม้ว่าสิ่งเร้ามันจะกระตุ้น แต่ถ้าเราไม่ตอบสนอง ต่อไปสัญญาณมันก็จะค่อยๆอ่อนแรงลง จนในที่สุดเนี่ยเราก็จะไม่สนใจมัน พลังของการอยู่เฉยๆเนี่ยลำพังการบังคับใจตัวเองเนี่ยมันไม่พอที่จะให้เราเนี่ยหยุดทำนิสัยที่ไม่ดีได้ ยิ่งพยายามที่จะหยุดทำยิ่งย้ำเตือนว่าจะไม่ทำมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยต้องคิดถึงมันอยู่ตลอดเวลา การบังคับใจตัวเองต้องใช้พลังงาน แต่สำหรับบางคนโดยเฉพาะในตอนที่เครียดจะมีพลังงานเหลือน้อยทำให้ไม่สามารถที่จะฝืนบังคับใจตนเองได้ ดังนั้นเมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามากระตุ้นให้เราทำนิสัยไม่ดี สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือหยุดอยู่เฉยๆไม่ตอบสนอง การหยุดอยู่เฉยๆจะช่วยให้เราระงับความอยากที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า เวลาที่เราหยุดและพิจารณาสิ่งเร้า มันจะเป็นโอกาสที่เราจะเข้ามาควบคุมและปล่อยให้สมองเนี่ยส่วนที่ใช้เหตุผลเนี่ยมันตัดสินใจ เรามีทางเลือกเสมอ แต่หลายครั้งเราไม่ทันเลือก เพราะเราอยู่ใต้การควบคุมทำให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าทันที การหยุดจะทำให้เกิดช่วงเวลาที่ทำให้เราเนี่ยสังเกตและเราก็จะควบคุมตอบสนองได้ หัดมองโลกแบบเล็กๆอยู่กับปัจจุบันไม่ยึดติดกับความคิดมากเกินไป เด็กๆเนี่ยจะไม่สนใจคิดเรื่องความคิดของตัวเองทำให้หยุดกังวลได้ง่ายและทำเรื่องสนุกๆได้ตลอดเวลา ความสามารถที่จะฝืนและไม่ทำตามใจคิดเนี่ยเป็นพลังที่ช่วยทำให้สิ่งเร้าเนี่ยมันอ่อนแรงลง ความตึงเครียด ความไม่สบายใจ ผลกระทบจากความคิดในแง่ลบก็จะลดลง ทำให้เราเนี่ยเป็นอิสรภาพมากขึ้น สมองเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนรูปแบบปกติใหม่ เริ่มต้นจากเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนมุมมอง จากนั้นปล่อยให้พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นผลพลอยได้จากการที่เปลี่ยนมุมมองความคิดก่อนจากกันไปเวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่หรือเรื่องเล็กๆอย่างเช่นการลุกออกจากเตียงตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องใช้พลังงานที่เรียกว่า activation energy ออกจาก comfort zone รู้จักให้อภัยอย่าใจร้ายกับตัวเองมากเกินไปมองหาโอกาสเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาขอบคุณในความโชคดีของตัวเองที่เรายังมีชีวิตอยู่ขอบคุณในสิ่งที่เรามีและอย่าลืมว่าเราต้องเป็นคนที่ดีขึ้นเท่านั้นฝึกทำสมาธิหาที่เงียบๆหลับตาลงแล้วสนใจแต่ลมหายใจเข้าออกสงบใจลงและอยู่กับปัจจุบันสงบใจลงและหยุดกังวลให้อภัยความผิดพลาดและปล่อยวางหลังจากเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จเราอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดไว้เพราะความสุขไม่ได้เกิดจากการหยุดทำพฤติกรรมที่ไม่ดีหรือแค่การมีสุขภาพดีเท่านั้นแต่เรายังได้ทำเรื่องสนุกสนุกได้ทำงานที่ชอบและได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วย